ครับผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะ นะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้นะฮะขออนุญาตมารีวิวรถบรรทุกนะครับอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น รถบรรทุกนะครับในรุ่นของหกล้อกลางนะครับหรือเรียกกันว่า FRR สองร้อยสิบ อีกแล้วนะฮะขายดีจังนะครับรุ่นนี้ นะครับก็ลูกค้าใช้กันเยอะครับก็ดี ข้อดีจุด แข็งนะฮะจุดเด่นของรถรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวลองไปชมกันดูนะครับผม นะคันนู้นนะฮะตรงนู้นก็ FR หมดเลยครับ สามสี่ คันจอดอยู่ฝั่งทางนู้น นะครับมีอะไรบ้างนะครับ FR นะฮะและแน่นอนนะครับคันนี้เป็นเครื่อง แบบอ่าดีเซลนะครับ Super Common Rail Direct Injection Turbo นะครับก็ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึงสองร้อยสิบแรงม้านะครับ ความจุกระบอกสูบที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซีนะครับแล้วก็แรงบิดนะฮะหกร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับก็ เป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับการใช้งานมากนะครับสำหรับงาน เกี่ยวกับงานก่อสร้างเช่นวิ่งหินดินทรายนะครับส่งอุปกรณ์ตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆรวมถึงหน้างานลงบ่อดินนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเลือกใช้ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ Max Torque นะครับ Max Torque คืออะไร Max Torque ก็คือเป็นชื่อเรียกอัตราทดเฟืองท้ายนะครับ หรือเฟืองท้ายขนาดใหญ่ที่มีอัตราทดอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสี่สาม นะครับก็จะเป็นเฟืองท้ายที่เหมาะสำหรับงานวิ่งดินแบบนี้นะครับ ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยคือ FR นะครับถ้าลูกค้านำไป ใช้ในร้านวัสดุก่อสร้างหรือว่าวิ่งหินดินทรายก็จะต้องเลือกใช้ Max Torque ตัวนี้นั่นเองนะครับเอาแบบส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเฟืองเร็ว นะครับ คันนี้คือเฟืองเร็ว อ้าวไม่ใช่เฟืองช้าเหมือนกันผิดผิดผิด นะครับคันนี้ก็จะเป็นเฟืองช้าเหมือนกันนะครับเฟืองเร็วออกไปแล้ววันก่อนนะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าก็ นำไปบรรทุกแบบอ่าปาล์ม ก็ใช้เฟืองช้าเหมือนกันเพราะว่าอนาคตอาจจะไปต่อเรื่องของตัวลูกพ่วง นะครับหรือว่าใช้ในงานวิ่งหินดินทรายก็ ใช้เหมารวมไปเลยครับตัว Max Torque นะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าวิ่งงานหน้าเดียวเช่น ต้องการวิ่ง หลังถนน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้วนๆเน้นประหยัดน้ำมันหลักๆนะครับแต่ว่าไม่เน้นเรื่อง แรงขึ้นจากบ่อ พอประมาณ นะครับก็จะใช้ตัวของเรียกว่า เฟืองเร็วนะครับซึ่งภายนอกภายในก็จะเหมือนกับคันนี้นะครับในรุ่นของ FR นะครับเท่ากับจะมีสองแบบให้ลูกค้าเลือกครับคือเฟืองช้า และเฟืองเร็วในเรื่องของ FR นั่นเอง นะครับก็ขอบคุณครับลูกค้านะครับคันนี้ก็ซื้อเป็นคันที่สองนะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่งทั่วไทยครับ นะครับ FR สองร้อยสิบ ทีนี้มาดูเมื่อกี้อธิบายเรื่องของตัวเครื่องยนต์และ ตัวเกียร์ นะครับตัวเกียร์นะครับมาดูกันนะฮะตอนนี้ผมยกดัมก็ เป็นเกียร์เบอร์ใหญ่นะครับ ตัวใหญ่อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ ก็เป็นแบบรหัสเกียร์นะครับ เอ็ม แซด ดับเบิลยู หก ดี นะครับ หกเกียร์เดินหน้า นะครับพร้อมตำแหน่งเกียร์โอเวอร์แรงในตำแหน่งสุดท้ายทำให้ เวลาเราขับตำแหน่งสุดท้ายรถก็จะประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น แล้วก็อัตราทดเกียร์หนึ่งค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เหมาะสมในการใช้งาน นะครับเฟืองท้ายครับเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะ นะครับ ก็จะมีไซส์ขนาด อัตราทดอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสี่สาม นะครับ แรงบิดก็ หกร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ ที่ส่วนของตัวเครื่องยนต์ นะครับ อ่า เมื่อกี้ เครื่องยนต์เกียร์นะครับ แล้วก็เฟืองท้ายมาดูระบบ ความปลอดภัยบ้าง เช่นในเรื่องของระบบเบรก นะครับ เบรกคันนี้ก็จะเป็นเบรกแบบจิฟฟี่นะครับ พอเป็น เอฟ อาร์ ก็จิฟฟี่เหมือนกันหมดทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นช่วง สี่เมตรสาม ห้าเมตรหก หรือ หกเมตรห้า ในช่วงความยาวของตัวรถ นะครับ เซลล์ก็จะเรียกแบบสั้นๆครับ เอฟ อาร์ ช่วงสั้นก็ตัวนี้นะครับ สี่เมตรสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็มีเหมือนกันครับ แต่ว่าเขาก็จะเปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเฟืองท้าย เครื่องยนต์ก็ลดแรงม้าลงนิดนึง นะครับ แต่ว่าคันนี้คือถ้าไปวิ่งหินดินทรายก็ลูกค้าตัวนี้ครับขายดี นะครับ ผมก็เลยแนะนำเป็นตัว เอฟ อาร์ คลิปเนี่ยจะมี เอฟ อาร์ เยอะมาก นะครับ ในในในแต่ละแบบแต่ว่าก็จะแตกแตกต่างในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งแต่ละคันกันออกไป นะครับ แบตเตอรี่สองลูกครับ อุปกรณ์มาตรฐาน ชัสซีแบบแข็งแรงทนทาน นะครับ ส่วนคันนี้นะครับประกอบกับอู่ดัม เอส เค ที นะครับ ก็ประกอบเร็วมากนะครับช่วงนี้ เอส เค ที ก็จะมีที่เขาบอกว่าตัวรองดัมเนี่ยก็จะเป็นชิ้นเดียวกันยาวทั้งอัน นะครับ มีตัวฟันปลาที่ว่าล็อกกับตัวดัมได้อย่างพอดี นะครับ อันนี้คือคือจุดเด่นของเขานะครับ ก็คือเป็นเหล็กยาวเป็นเหล็กรางยาวไปตรงนู้นนะครับ แล้วก็มี subframe นะครับ หมอนรอง อ่าตัวกระบะดัมเวลาดัมวางนะครับ แล้วก็มี ตามในรูปครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ ตัวขาค้ำดัมนะครับ กระบอกดัมอยู่ที่ในรุ่นของ หก ตันนะฮะเป็น เอ็น เอ็ม อ่าเป็นตัวเล็ก เอ็น เอ็ม อาร์ ในกระบอกดัมก็อยู่ที่ สี่ ตัน นะครับ หก ตันแต่ถามว่าลูกค้าเวลาเข้าบรรทุกก็ คูณด้วย สิบสอง ครับ ทางอู่เขาแจ้งมาก็ทุกได้เอ่อหมายถึงยกอัตรารถก็ สิบสอง ตันต่อครั้ง นะครับ นะฮะตัวนี้ก็เป็นการเชื่อมของกระบะดำด้านล่างของเขา นะครับ ประมาณนี้ <coughs> นะครับทีนี้ไปดูคันนี้ ใช้ยางเดิมๆโรงงานนะครับ เป็นยาง Bridgestone ขนาดไซส์ยาง แปดจุดสองห้า ครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้าแต่งฝาครอบล้อเนาะ ทั้งสี่ข้างนะครับ ตกแต่งอะไรบ้างคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ด้านบนนะครับ มีหมวกครอบนะครับ แลบลาย ด้านข้างมีคิ้วกันศาสตร์นะครับ มี คิ้วร่องครับว่า เอ่อที่รีด กระจก เรียกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ผมจะเรียกคิ้ว คิ้วขอบกระจกบ้านซ้ายขวานั่นเองประมาณนี้นะครับ เรียกไม่ค่อยถูกงงๆเหมือนกัน นะครับ เรียกผิดขออภัย มือจับนะครับ ฝาครอบโครเมียมแล้วก็เบ้าด้านใน นะครับ ตัวนี้ซุ้มตัว กาประตูก็ยังใช้สีเดิมของตัวรถนะครับ แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์ด้านล่าง นะครับ พอดีพอดีครับหล่อแบบพอดีพอดี นะครับ ส่วนขากระจกซ้ายขวาเปลี่ยนเลย เปลี่ยนไปแบบ อ่าสแตนเลสนะครับ ขากระจกทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นะครับ ตอนนี้ก็ด้านขวานี่ก็เป็นแบบจอจานแล้วก็ใส่มีบานเสริมตัวเล็กมานิดนึง นะครับ บานเสริมตัวนี้ก็มีเท่ากับมีกระจกบนล่างครับสองตัว อันนี้เดิมๆของตัวรถแต่ว่าจะใส่ฝาครอบมาเพิ่ม นะครับ ใส่ฝาครอบเพิ่มสำหรับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยก็จะมีครอบทั้งตัวบนแล้วก็ตัวล่าง นะครับ กระจกบานล่างเสริมครับด้านบนแล้วก็ด้านขวา นะครับ เพราะเดิมๆเนี่ยปกติด้านขวาจะมีแค่ ตัวนี้นะครับ กระจกอันนี้แค่อันเดียว แล้วก็ด้านซ้ายก็จะมีแค่สองอันบน ส่วนด้านล่างเนี่ยอันนี้ใส่เพิ่มเสริมเข้ามานะครับ ไฟหน้าเดิมๆครับ standard ก็ โปรเจคเตอร์เลน แต่ว่าก็จะมีเป็นไฟแบบตัว แอล แอล อี ดี ตัวอยู่ข้างใน นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าสี เทานะครับ matte silver เดิมๆกับตัวรถ นะครับ เดิมๆกับตัวรถ ครับ ลูกค้าน่าจะรถมาเข้าศูนย์ครับ เป็นหัวลาก แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์ตัวด้านล่างครับ ขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ ทำอะไรบ้างครับพี่ อ๋อ ถ้าเข้าศูนย์หนอ เช็คระยะครับ
ไอ เคมไหมเนี่ยครับ
สั่งของมาแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจว่าของไอของมาแล้วยังของพี่อ่าพี่จอยครับ
ของพี่จอยต้องน่าจะลองไปด้านหลังเลยครับพี่ จะมีโรงซ่อมอยู่ด้านหลัง
ก็ไปข้างหลังเลยใช่ไหมไม่รู้ว่าพี่จอยอยู่ไหมพี่จอยน่า
ใช่ใช่ พี่จอยไม่อยู่ พี่จอยไม่อยู่แต่ว่าข้างหลังมีพนักงานอยู่พี่ถามได้เลย
อ๋อโอเค
จะเป็นสร้างใส่ อ่าเลี้ยวขวาเลยครับ ตรงที่มีสิบล้อจอดอะพี่จะเห็นตรงนั้นน่ะเลี้ยวขวาเข้าไปเลย ได้ครับ แล้วก็ถามอะไรได้เลยพี่ เดี๋ยวเขาเช็คของให้ก่อน โอเค ลูกค้านำรถเข้าศูนย์ครับ นะครับ ก็เดี๋ยวต่อนะฮะ ต่อนะครับ ต่อคันนี้ก็มีติดตั้งตัวสปอยเลอร์ด้านล่างครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็แลบสีน้ำเงินครับ อันนี้สีเนี่ยเราสั่งได้นะครับ แล้วแต่ชอบสีไหน ดูด้านข้างนะครับ ของตัวรถก็จะมีบันไดดำนะครับ ก็จะเป็นบันไดดำตัวนี้มาให้ นะครับ นี่สวยงาม การถังน้ำมันครับ เอส เค ที ซ้ายขวานะครับ มาดูด้านท้ายก็จะมีท้ายเป็ดนะฮะเผื่อลูกค้าวิ่งดินเผื่อติด ก็มีมาให้ด้วยนะครับ ฝาข้างนะครับ เปิดได้นะครับ หกสิบ เซน สูงขึ้นไปก็ หกสิบ ก็ตีว่าประมาณเมตรยี่สิบ จากพื้นกระบะดำฝาข้างเปิดได้ครับ ด้านซ้ายด้านขวาวิ่งหินดินทรายครับ เผื่อว่า เออดินดินแล้วรถรถเขาติดหล่มอะไรเงี้ยเราก็เปิดฝาข้างแล้วก็เทดินได้ด้านข้าง นะครับ ฝาท้ายจุดหมุนนะครับ ก็จะเป็นแบบ standard ของเขานะฮะ แต่ก็จะมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เห็นว่ามาอีกรุ่นหนึ่งตอนนี้เราชมกันอยู่ ก็จะเป็นตัวนู้น อันนี้รุ่นใหม่ จุดหมุนจะต่างกันนะครับ ฝาท้ายก็ เป็นแบบสองตอนครับ ถอดบนถอดล่างได้ ถอดบนได้ เปิดล่างได้ แล้วก็มีล็อกฝาปากนกแก้วครับสามจุด หนึ่ง สอง สาม นะครับไว้สำหรับใช้งาน ยางสเปรย์ครับด้านล่าง นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะสำหรับลูกค้าวิ่งขี่ดินทรายก็บางท่านก็บอกว่าอยากใส่โช้ค นะครับ ก็เป็นสีแดงๆอยู่ แต่ถามว่าเราจำเป็นไหมมันขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ บางทีลูกค้าถ้าวิ่งตามน้ำหนักจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ นะครับ ฝาครอบล้อนะครับ เหมือนกันซ้ายขวาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเอ่อหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ถังน้ำมันหนึ่งร้อยลิตรขนาดปกติ นะครับ ก็จะมีนี่เลยตัว ยกนะครับ ยกก็เปิดล็อกหัวเก๋งครับนะฮะไป น้ำมันพวงมาลัย power น้ำยาหล่อเย็น นะครับ แล้วก็จะมีกล่องฟิวส์ต่างๆนะครับ โอเครถเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยว ไปอธิบายด้านในรถบ้างนะครับ ด้านในรถมีอะไรบ้างนะฮะไปดูกัน เอวาคันนี้นี่ นะครับ ก็รถใหม่นะครับ ก็จะมีถุงมาแบบนี้นะครับ ยังไม่แกะทีนะฮะ แล้วก็จะแกะถุงออกเบาะนั่งสามตัวครับ ตัวนี้ก็เป็นคันโยกสำหรับยกดัม นะครับ ยกดัมยกง่าย สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เราก็เปิดไฟเนี่ยครับปกติ แต่ว่าคันนี้ยกดัมอยู่ก็เดี๋ยวค่อยเอาลง นะครับ ก็จะมี เครื่องเสียงครับนะเหมือนเดิม ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ ก็ ระบบแอร์นะครับ ปรับได้เรือนไมล์ก็จะประมาณนี้หกเกียร์ครับ เดินหน้านะครับ ใครสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่หน่วยรถใหญ่นะครับ ฝ่ายขายอีซูซุน้ำมันเซลล์สาขากระบี่กระบี่โอ้ย บริษัทอีซูซุน้ำมันเซลล์สาขากระบี่นะครับ ข้างโลตัสใหญ่นะครับ อีกอีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ก็คือ มีเป็นแบบกระจกไฟฟ้าทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ